หนังสือเสียง Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น อี พี สี่ กฎข้อที่สาม การทำให้เป็นเรื่องง่าย จงก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่อย่าหันหลังกลับ และการทำซ้ำ คือรูปแบบพฤติกรรมอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่มันก็เป็นเรื่องง่ายที่เราจะหยุดชะงัก เพราะมัวแต่ค้นหาแผนหรือวิธีการที่ดีที่สุดในการกระทำนั้นๆ เช่น การหาวิธีที่ดีที่สุดในการลดน้ำหนัก หาโปรแกรมที่ดีที่สุดในการสร้างกล้ามเนื้อ หาไอเดียที่เจ๋งที่สุดในการสร้างรายได้เสริม เรามัวแต่มุ่งหาวิธีที่ดีที่สุด แต่ไม่เคยลงมือทำเลย ลองเปรียบเทียบคำว่า อยู่ระหว่างดำเนินการกับกำลังลงมือทำ มันอาจจะหมายถึงกำลังวางแผน กำหนดวิธีการ ศึกษาเรียนรู้ แต่ยังไม่ได้ทำ แต่การลงมือทำคือการแสดงพฤติกรรมเพื่อไปสู่ผลลัพธ์ บางครั้งการอยู่ระหว่างดำเนินการนั้นก็มีประโยชน์ แต่ไม่มีทางทำให้เกิดผลลัพธ์ได้ ไม่ว่าคุณจะมีเทรนเนอร์ส่วนตัว ปรึกษากี่ครั้งก็ตาม แต่คุณไม่ได้ทำมันให้เป็นรูปเป็นร่าง มีเพียงการลงมือทำเท่านั้น ที่จะให้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ แต่ถึงการดำเนินการไม่ได้นำไปสู่ผลลัพธ์ ทำไมเรายังทำเช่นนั้นอยู่ อาจเป็นเพราะเราต้องการวางแผนและเรียนรู้ให้มากขึ้น มันทำให้รู้สึกว่าเรากำลังก้าวหน้าโดยไม่เสี่ยงที่จะล้มเหลว เพราะเรากลัวการถูกตัดสินจากคนอื่น ถ้าเราล้มเหลว ทำให้เรารู้สึกไม่ดี และมันเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุด ว่าทำไมคุณถึงติดอยู่กับภาวะอยู่ระหว่างดำเนินการไปเรื่อยๆ แทนที่จะลงมือทำ มันเป็นเพราะคุณต้องการเลื่อนความล้มเหลวออกไปนั่นเอง และการดำเนินการมันทำให้คุณรู้สึกว่ากำลังทำสิ่งนั้นสำเร็จจริงๆ คุณแค่กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับความสำเร็จ แต่เมื่อไหร่ที่การเตรียมตัวกลายเป็นการผลัดวันประกันพรุ่ง คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ไม่ใช่แค่การวางแผนเท่านั้น แต่คุณจำเป็นต้องลงมือฝึกฝนด้วย ถ้าคุณต้องการสร้างนิสัยใหม่ สิ่งที่ต้องเริ่มคือการทำซ้ำๆ ไม่ใช่การทำอย่างสมบูรณ์แบบ คุณแค่ต้องฝึกฝนและลงมือทำจริงๆ ถ้าคุณมีคำถามว่าการสร้างนิสัยใหม่ๆ ใช้เวลานานแค่ไหน คำตอบคือ ระยะเวลาไม่สำคัญ เพราะกระบวนการที่พฤติกรรมหนึ่งๆเกิดขึ้นซ้ำๆโดยอัตโนมัติ ซึ่งคุณทำกิจกรรมเดิมซ้ำมากเท่าไหร่ โครงสร้างของสมองก็จะยิ่งเปลี่ยนให้คุณมีความเชี่ยวชาญในกิจกรรมนั้นมากขึ้น การทำซ้ำจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน และขนาดของสมองแต่ละส่วนจะขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งในการใช้ทักษะที่เกี่ยวข้องกับสมองส่วนนั้น และมันจะพัฒนาปรับเปลี่ยนไปตามการใช้งานและการเลิกใช้งาน ซึ่งการทำซ้ำเป็นรูปแบบหนึ่งของพฤติกรรมที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทุกครั้งที่คุณทำซ้ำพฤติกรรมเดิมๆ คุณกำลังกระตุ้นการทำงานของประสาทที่เชื่อมโยงกับพฤติกรรมนั้นๆ มันหมายความว่าการทำซ้ำคือขั้นตอนสำคัญที่สุดที่คุณจะใช้เพื่อเริ่มต้นนิสัยใหม่ๆ และนักวิจัยพบว่าการกระทำอย่างอัตโนมัติของกิจวัตรเรียกว่าโค้งแห่งการเรียนรู้ ซึ่งเป็นกราฟที่เผยความจริงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม นั่นคือนิสัยใหม่จะเกิดขึ้นจากความถี่ไม่ใช่ระยะเวลา ดังนั้นคำถามที่ว่าการสร้างนิสัยใหม่ต้องใช้เวลานานแค่ไหนนั้น ต้องเปลี่ยนเป็นเราต้องทำซ้ำบ่อยแค่ไหน ถึงจะทำให้เกิดพฤติกรรมที่จะกลายเป็นนิสัยโดยอัตโนมัติได้ ดังนั้นระยะเวลาไม่ได้ช่วยสร้างนิสัย แต่ความถี่ที่คุณแสดงพฤติกรรมต่างหากที่จะสร้างผลลัพธ์ของนิสัยขึ้นได้ การฝึกฝนไม่สำคัญว่านานแค่ไหน แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องลงมือทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพื่อให้ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ กฎที่ใช้ความพยายามน้อยที่สุด คนเรามักมีแรงจูงใจทำสิ่งที่ง่ายดายก่อนเสมอ แรงจูงใจคือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆ คุณจะลงมือทำ แต่ความจริง แรงจูงใจของเราคือ ขอขี้เกียจ ขอทำอะไรที่สะดวกสบายหน่อย ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่สินค้าอำนวยความสะดวกขายดี มันคือกลยุทธ์อันชาญฉลาด เพราะสมองของเราไม่ชอบใช้พลังงาน มันจะเก็บพลังงานไว้ให้มากที่สุด และใช้ความพยายามน้อยที่สุด ถ้าต้องตัดสินใจเลือกโดยธรรมชาติ เราจะเลือกทางที่ต้องทำงานน้อยที่สุด ยิ่งนิสัยใดๆใช้พลังงานน้อย นิสัยนั้นๆก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ ลองสำรวจพฤติกรรมของคุณที่เพิ่มเติมในชีวิตก็ได้ คุณจะเห็นว่าพฤติกรรมของคุณจะสามารถทำได้ง่ายโดยไม่ต้องใช้แรงจูงใจอะไร เช่น การเล่นมือถือ ดูทีวี เช็คอีเมล เราทำพฤติกรรมเหล่านี้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเลย และมันก็ขโมยเวลาของเราไปอย่างมาก สิ่งที่คุณต้องทำจริงๆคือ ผลสำเร็จของการทำนั้นๆ การมีปัญหาอุปสรรคที่จะทำให้นิสัยนั้นเกิดขึ้นได้ยาก และมันก็จะมีแรงต้านระหว่างตัวคุณกับความปรารถนาของคุณเอง ซึ่งมันเป็นเหตุผลสำคัญที่คุณจะต้องทำให้นิสัยนั้นเป็นเรื่องง่ายดาย มันจะทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะลงมือทำมากขึ้น ถึงคุณจะมีความสามารถในการทำสิ่งที่ยากได้ แต่ปัญหาคือ บางวันคุณจะรู้สึกเหมือนคุณขยัน แต่บางวันคุณจะรู้สึกว่าอยากยอมแพ้ มันจึงจำเป็นที่คุณจะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมากที่สุด เพื่อที่คุณจะได้มีแรงใจเอาชนะความท้าทายในชีวิตได้ ยิ่งแรงต้านน้อยลงเท่าไหร่ ยิ่งจะทำให้เราเข้มแข็ง ดังนั้นความคิดที่จะทำให้เป็นเรื่องง่าย ไม่ใช่การทำสิ่งง่ายๆ แต่เป็นการทำให้ง่ายเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าในระยะยาว แล้วเราจะทำให้สำเร็จมากขึ้น โดยใช้ความพยายามน้อยลงได้อย่างไร หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการลบอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมคือ การออกแบบสภาพแวดล้อม เพราะนิสัยจะเกิดขึ้นง่าย ถ้ามันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคุณอยู่แล้ว เช่น ถ้าคุณจะลดอุปสรรคทั้งหลายในบ้านลง และเริ่มฝึกนิสัยใหม่ๆในสภาพแวดล้อมใหม่ ไม่ใช่การฝึกนิสัยใหม่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอุปสรรค เช่นเราอยากลดความอ้วน แต่เราก็ยังออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือพยายามใช้สมาธิในขณะที่ในมือถือมีสิ่งรบกวนมากมาย มันจำเป็นเหตุผลว่าทำไมการจัดระเบียบสิ่งของต่างๆ หรือการจัดระเบียบพื้นที่ เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์การใช้งาน มันเป็นการเตรียมพร้อมที่คุณจะทำกิจกรรมต่อไปได้ง่ายขึ้น มันเป็นการเตรียมสภาพแวดล้อมให้พร้อมใช้งานได้ทันทีเมื่อถึงเวลา เช่น ถ้าคุณต้องการทำอาหารเช้าเพื่อสุขภาพ คุณต้องเตรียมกระทะ เครื่องปรุง และอุปกรณ์ต่างๆไว้ตั้งแต่กลางคืน เมื่อถึงตอนเช้า คุณก็สามารถทำอาหารได้เลย หรือถ้าคุณต้องการออกกำลังกาย คุณต้องเตรียมชุดและสัมภาระไว้ล่วงหน้า มันเป็นวิธีง่ายๆที่จะทำให้นิสัยที่ดีเกิดขึ้น โดยไม่ติดขัดกับอุปสรรคมากนัก และคุณยังสามารถใช้หลักการนี้เพื่อเตรียมสภาพแวดล้อมที่ทำให้นิสัยไม่ดีเกิดขึ้นได้ยาก เช่น ให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวซ่อนโทรศัพท์มือถือของคุณไว้สัก สองสาม ชั่วโมง หรือเอาไปวางไว้ในห้องอื่น มันจะทำให้คุณมีเวลาทำงานได้เพิ่มขึ้น หรือการเก็บเบียร์ไว้ในตู้เย็นที่ลึกที่สุดจนมองไม่เห็น มันจะทำให้คุณดื่มน้อยลง เป็นต้น การเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไป และการออกแบบสิ่งแวดล้อมที่เราต้องการ จะทำให้พฤติกรรมดีๆ เกิดขึ้นได้ง่าย และนิสัยที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นได้ยาก เราสามารถทำให้โลกนี้ง่ายต่อการทำสิ่งที่ถูกต้องได้ โดยการเปลี่ยนการดำเนินชีวิตของคุณเอง จนกว่านิสัยที่ดีและมีความหมายที่สุด กลายเป็นนิสัยที่ทำง่ายที่สุด วิธีขจัดนิสัยดินพอกหางหมูด้วยกฎสองนาที การทำได้น้อยกว่าที่คาดหวัง ย่อมดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย นิสัยเปรียบเสมือนทางลาดโค้งเข้าสู่ทางหลวง ที่จะพาคุณไปสู่เส้นทางก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณก็กำลังเร่งความเร็วไปสู่พฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งแล้ว การทำในสิ่งที่คุณเคยทำ มันง่ายกว่าการเริ่มทำในสิ่งที่ต่างออกไป เหมือนคุณขอเวลาเช็คโทรศัพท์นิดเดียว แต่แล้วเวลาก็ผ่านไปเป็นครึ่งชั่วโมง มันเป็นการกระทำโดยอัตโนมัติ แบบไม่ต้องคิด ซึ่งมันเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะทำอะไรต่อไป และในทุกๆวัน คุณมีโอกาสมากมายที่พร้อมจะสร้างผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ และเรื่องเล็กๆในชีวิตของคุณ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ มันจะกำหนดทางเลือกสำหรับอนาคตคุณ เหมือนการที่คุณเดินเข้าไปในร้านอาหาร แล้วกำหนดว่าตัวเองจะกินอะไร ทางเลือกของคุณจะถูกบังคับด้วยสิ่งที่มีอยู่ และถูกกำหนดไว้แล้ว ดังนั้นการควบคุมช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจให้ได้ทั้งวันจึงสำคัญ เพราะในแต่ละวันเต็มไปด้วยช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจมากมาย แต่เรามีทางเลือกน้อยมากสำหรับพฤติกรรมที่เราจะเลือกทำ และทางเลือกเล็กๆที่สะสมเหล่านี้จะกำหนดแนวทางว่าคุณจะใช้เวลาต่อไปอย่างไร เมื่อคุณฝันถึงการสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง ความตื่นเต้นจะเข้ามาครอบงำ และจบลงด้วยความพยายามที่มากและรวดเร็วเกินไป วิธีที่คุณจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างได้ผลมากที่สุดคือ การใช้กฎสองนาที เมื่อคุณเริ่มต้นฝึกนิสัยใหม่ คุณควรใช้เวลาฝึกอย่างน้อยสองนาที เช่น การอ่านหนังสือก่อนนอน เปลี่ยนเป็นการอ่านหนังสือหนึ่งหน้า การเล่นโยคะ สามสิบ นาที เปลี่ยนเป็นการหยิบเสื่อโยคะออกมา หรือการวิ่ง สาม กิโลเมตร เปลี่ยนเป็นการผูกเชือกรองเท้าวิ่งแทน แนวคิดก็คือ การทำให้กิจวัตรของคุณเริ่มต้นง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันเป็นเทคนิคอันทรงพลังที่คุณเริ่มต้นทำแล้วจะทำซ้ำๆได้อย่างต่อเนื่อง มันจะง่ายมากในการฝึกนิสัยใหม่ๆ ที่ไม่ท้าทายเกินไป ถึงแม้การกระทำที่ตามมาอาจจะท้าทายก็ตาม การใช้กฎสองนาทีคือประตูเริ่มต้นสร้างนิสัยที่จะนำคุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จอย่างเป็นธรรมชาติ หลายคนคิดว่าการอ่านหนังสือหนึ่งหน้า การนั่งสมาธิหนึ่งนาทีเป็นเรื่องแปลก แต่ประเด็นคือเราไม่ได้ทำแค่นั้น แต่เราต้องทำให้ได้เสียก่อน เพราะเราต้องเริ่มต้นสร้างนิสัยนั้นมาก่อน จะพัฒนานิสัยนั้นไปได้ดียิ่งขึ้น ถ้าคุณไม่เรียนรู้ทักษะเพื่อเริ่มงานง่ายๆ เพื่อสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาก่อน การฝึกฝนในระดับที่ยากขึ้นก็จะมีน้อยมาก ดังนั้นเราต้องเริ่มสร้างสิ่งง่ายๆอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอให้ได้ก่อน คุณต้องฝึกนิสัยให้ผ่านระดับมาตรฐานก่อนจะก้าวข้ามไปสู่ระดับที่พัฒนาต่อไป เริ่มต้นให้ง่ายเข้าไว้ แล้วกระบวนการที่เหลือก็จะตามมาเอง กฎสองนาทีเป็นเทคนิคที่ใช้ได้สำหรับบางคน เพราะคุณรู้ว่าเป้าหมายจริงๆมันมากกว่าสองนาทีแน่ๆ ซึ่งคนเราจะไม่ค่อยนึกถึงการเปลี่ยนแปลงในลักษณะเช่นนี้ เพราะจะนึกถึงแต่ภาพความสำเร็จตอนท้าย การวิดพื้นหนึ่งนาทีก็ดีกว่าการไม่ออกกำลังกายเลย การอ่านหนังสือหนึ่งนาทีก็ดีกว่าการไม่เคยหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเลย เพราะการทำได้น้อยกว่าที่คาดหวัง ย่อมดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย เมื่อคุณสร้างนิสัยเล็กๆที่ต้องการได้จนเป็นกิจวัตร คุณสามารถนำกฎสองนาทีไปใช้กับเทคนิคการปรับแต่งนิสัย เพื่อผลักดันให้คุณไปสู่เป้าหมาย โดยเริ่มขยับจากสองนาทีไปสู่ขั้นปานกลาง และฝึกซ้ำๆจนคุ้นชิน แล้วขยับไปสู่ระดับต่อไป แล้วคุณจะไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ และสามารถใช้กฎสองนาทีได้กับเป้าหมายของชีวิตได้เกือบทุกอย่าง และเมื่อใดที่คุณรู้สึกฝืนกับการฝึกนิสัยอะไรสักอย่าง คุณสามารถใช้กฎสองนาที เริ่มต้นง่ายๆที่จะสร้างนิสัยที่ต้องการได้ วิธีสร้างนิสัยดีให้เกิดขึ้นแน่นอน และป้องกันนิสัยไม่ดี บางครั้งความสำเร็จก็ไม่ได้เกิดมาจากการทำนิสัยดีๆ แต่เกิดจากการทำให้นิสัยไม่ดีเกิดขึ้นได้ยาก โดยการสร้างสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า แผนสร้างข้อผูกมัด ซึ่งเป็นทางเลือกที่คุณทำได้เพื่อควบคุมพฤติกรรมบางอย่าง ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เป็นการล็อกพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ไว้ และบังคับให้คุณทำนิสัยดีๆแทนนิสัยที่ไม่ดี เช่น คุณสามารถลดการกินเกินขนาดได้ โดยการซื้ออาหารเป็นห่อย่อยๆ แยกกัน แทนที่จะซื้อแบบห่อใหญ่ๆเยอะๆ แผนสร้างข้อผูกมัดมีประโยชน์มาก เพราะมันจะช่วยให้คุณได้รับผลดีจากความตั้งใจจริง ก่อนจะกลายเป็นเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึก กุญแจสำคัญคือ การเปลี่ยนหรือล้มเลิกความตั้งใจจะทำอะไรบางอย่าง จะยุ่งยากมากกว่าการเริ่มต้นทำสิ่งนั้นๆ แผนสร้างข้อผูกมัดจะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำพฤติกรรมที่ถูกต้องในอนาคต โดยการขัดขวางนิสัยที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นได้ยากในปัจจุบัน วิธีสร้างนิสัยให้เกิดขึ้นได้อย่างเป็นอัตโนมัติโดยไม่ต้องคิด การกระทำเพียงครั้งเดียวที่ช่วยสร้างนิสัยดีๆให้เกิดขึ้นได้ เช่น การซื้อเครื่องกรองน้ำ การใช้จานใบเล็กลดปริมาณอาหาร การซื้อฟูกนอนเพื่อสุขภาพ การย้ายโทรทัศน์ออกจากห้องนอน การปิดเสียงปุ่มแชท ซึ่งวิธีการที่หลากหลายที่จะสร้างนิสัยดี และกำจัดนิสัยไม่ดีได้อย่างอัตโนมัติ โดยทั่วไปมักจะเป็นการใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยในการทำสิ่งต่างๆแทนคุณ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนการกระทำบางอย่างที่ยุ่งยากซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องง่าย เมื่อคุณอาศัยระบบอัตโนมัติของเทคโนโลยีเข้าช่วย ชีวิตคุณจะสะดวกขึ้นมากเท่าที่จะมากได้ มันจะช่วยให้คุณมีเวลาและพลังงานมากขึ้น ที่จะทุ่มเทให้กับการพัฒนาไปอีกขั้น แต่เทคโนโลยีก็มีผลเสีย เพราะการสร้างความสะดวกสบายจะทำให้เราหลงไปกับสิ่งเร้าที่เกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย และเมื่อเวลาผ่านไป พฤติกรรมเหล่านี้จะสะสมจนกลายเป็นปัญหาหนักได้ เช่น การยืดเวลาเล่นโซเชียลออกไปเรื่อยๆ แบบว่าขออีกแค่นาทีเดียว แต่ความจริงคุณอาจจะเล่นเพลินจนเป็น สองสาม ชั่วโมงก็ได้ ดังนั้นคุณต้องมีเทคนิคบริหารเวลา เช่นการเปลี่ยนรหัสเข้าระบบออนไลน์ทุกสัปดาห์ เพื่อให้คุณเข้าไม่ได้ จนกว่าจะถึงสุดสัปดาห์ มันจะทำให้คุณมีเวลาเพิ่มมากขึ้น สามารถกำจัดสิ่งล่อใจออกจากสภาพแวดล้อมรอบตัว มันจะทำให้คุณเปิดรับสิ่งดีๆ และมีประโยชน์ง่ายขึ้น ดังนั้น เทคนิคการตัดสินใจลองทำอะไรบางอย่างเพียงครั้งเดียวดูก่อน แต่ให้ผลดี รวมถึงการใช้เทคโนโลยี จะทำให้คุณสร้างสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นให้เกิดนิสัยดีได้ตามที่คาดหวัง และนิสัยดีๆ ก็จะเกิดขึ้นได้อย่างถาวร ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่ อี พี หน้า เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น สวัสดีค่ะ